อยากสร้างเงินแสนภายใน 1 ปีทำยังไง เอาแบบง่ายสุดๆเลยนะ คุณรับเงินเดือนมา คุณแบ่งเงินออกมาเลย 8,375 บาท ในทุกๆเดือน คุณเก็บให้ครบ 12 เดือน คุณได้เงินแสนแล้ว หรือถ้าใครบอกว่าเราทำงานแบบค้าขายนะคะ คุณก็แค่เก็บเงินวันละ 275 บาท แบบนั้นก็ได้เหมือนกัน แต่คำถามคือเราเก็บอย่างเดียวเหนื่อยไหมล่ะ ชีวิตจริงเราต้องเอาเงินไปทำอย่างอื่นใช่ไหมต้องเอาไปใช้จ่าย ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ อีกส่วนหนึ่งที่มันจะช่วยคุณได้ค่ะ นั่นคือการลงทุน การลงทุนที่เหมาะกับคนที่ยังไม่ได้มีต้นทุนเยอะ แต่ต้องมีความรู้ นั่นก็คือการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ เพราะการที่คุณซื้อขายทรัพย์สักชิ้นหนึ่งอะค่ะ คุณก็จะได้กำไรเป็นหลักแสนแล้ว ต่อให้วันนี้คุณบอกกับครูว่าคุณไม่มีเงินเลยสักบาท ไม่มีต้นทุนอะไรเลย และจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ได้ยังไง คุณสามารถเริ่มได้จากเป็นเอเจนต์หรือนายหน้า เพราะอันเนี้ยเราไม่ได้ใช้เงิน แต่สิ่งที่ต้องใช้คืออะไร คือความรู้ในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ คุณแค่เป็นตัวแทนในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยชิ้นหนึ่งมันได้กำไรขั้นต่ำที่ 3% ดังนั้นเนี่ยของที่มันเป็นหลักล้านนะคะ ขายชิ้นเดียวคุณก็ได้เงินแสนแล้ว คุณเห็นไหมว่าสิ่งที่มันจะสร้างเงินแสนให้คุณเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่จากการเก็บ แต่สิ่งที่สำคัญนั่นคือความรู้ในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณอยากเริ่มต้น ยังไม่มีต้นทุนยังไม่มีอะไรเท่าไหร่ ครูแนะนำให้คุณติดตามความรู้ฟรีได้ในเพจของครูเลย ตั้มฝนประมูลอสังหาแบบนักลงทุนครูมีจัดที่เป็นคลิปสอนฟรี 18 ชั่วโมง คุณไปเรียนได้เลย คุณเอาความรู้นี้เป็นเบื้องต้น เอาไปรับงานที่เป็นเอเจนต์หรือตัวแทนนายหน้าก่อนก็ได้ หรือถ้าคุณบอกว่าคุณพร้อม คุณพอมีเครดิตที่จะกู้ได้ คุณอยากเริ่มต้นแล้ว อยากให้มีเป็นทรัพย์สินของตัวเอง คุณติดต่อเข้ามานะคะ บอกแอดมินว่าขออีบุ๊กคู่มือ การใช้อสังหาทำเงินสำหรับผู้เริ่มต้น อันนั้นจะมีตั้งแต่วิธีการจัดการเงิน การวางแผนพอร์ตการลงทุน และการคำนวณด้วยว่าแบบเราเนี่ยจะยังมีความสามารถในการกู้เพื่อลงทุนอีกเท่าไหร่ ถ้าคุณสนใจแล้วนะคะ ติดต่อได้ที่ LINE @TUMFON ค่ะ